เริ่ม เรามาอยู่ที่ไหนครับ
สวัสดีครับ เอ่อวันนี้เราอยู่ที่แหลมใหญ่
ครับ
รีสอร์ทแอนด์ฟิชชิ่งครับ
มาทั้งหมดกี่คนครับ
มาทั้งหมดเจ็ดคันครับ
เจ็ดคันสิบเอ็ดคน
ครับผม
อ่ามีใครบ้างครับ
มี คุณโอ๊ตพี่แต้วครับ
อ่า คุณโอ๊ตพี่แต้ว
นี่ อันนี้นินจาครับหนึ่งในกลุ่มครับ
คันสีเทา นินจาของคุณ
คุณ อูกับพี่ตุ๊กครับ
คุณ อ่าครับ ถัดมาก็มาคันนี้
ถัดมาครับเป็นหัวหน้ากลุ่มครับ
ขับฮิปโปนะ
ครับผม อันนี้เป็นพี่ใหม่กับพี่เอครับ
อ่า คุณใหม่นะครับ อ่าฮะใหม่มากับคุณเอ
ครับผม
แล้วมาถัดมาคันนี้
นี่เป็นของครูช้างครับ
ภูช้างนะครับ โอเคครับ
ครับผม
ถัดไปอีกคันที่
นี่
ห้า
อันนี้รถผมเองครับ
คันนี้ซื้อมาจากใครครับ
ซื้อมาจากเจ้าของนินจาคันนู้นครับ
อ่าเจ้าของนินจา
ครับผม
ยกให้ไปผ่อนต่อนะครับ
ครับ
แล้วคันถัดมาสีดำนี่
อันนี้ของพี่ชายผมเองครับ
พี่ชายแก๊สนะครับชื่อกอล์ฟนะฮะ
ครับดู ดูร่องรอยได้ครับ ดูร่องรอยได้
ร่องรอยประสบการณ์นะครับ
<laughs>
ถัดคันสุดท้ายของใครเอ่ย
นี่ครับ ของตากล้องเองครับ
ตากล้องนะคุณ Tee Yai
ตากล้องครับ นี่ครับโฉมหน้าของเจ้าของรถคันสุดท้าย
ครับ
ครับผม
สนุกมากเล่นสงกรานต์แล้วก็แวะตลาดน้ำอัมพวา แล้วเดี๋ยวก็จะมีเฮฮาปาร์ตี้ปิ้งย่าง
ครับ ครับ
ริมปากอ่าวกันใช่ไหม
ครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปตกปลาด้วยครับ
อ่าเช่าเบ็ดคันละหนึ่งร้อยต่อหนึ่งวัน
ครับ
โอเคครับกด